มื้อนี้ก็ถือว่าสรุปแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ขึ้นไปหาทาง ประตูโจยเด้อพี่น้องเด้อเนาะเนื่องจากเวลาเวลาเฮาก็ อ่าบ่ท่วงบ่ทันพี่น้องเอ้ยค่ำก่อนเนาะ อ่าพอดีไป อ่านับตั้งแต่ เดินทางออกมาแต่บ้านพี่น้องเอ้ยพอดีสามเมืองพอดีเนาะ อ่าเมือง มีเมืองอุทุมพรเนาะแล้วก็เมืองไซบุรี อ่าแล้วก็เมืองจำพรพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ อ่า แล่นทางนั้นแล่นทางนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพอดีฮอดพอดีสามเมือง ก็เลยไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงทางลุงโจยเนาะอ่าเครื่องเสื้อผ้าเฮาก็เตรียมไว้เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ในรถพู้นแหละเนาะ แต่ว่า อ่า บ่ทันพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ว่าเป็นมื้ออื่นเช้าจั่งสิเดินทางขึ้นใหม่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าเดินทางขึ้นใหม่มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นเช้าแต่เช้าจั่งสิเดินทางขึ้นไปหาทางประตูโจยเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆที่ว่าไปบ่ท่วงบ่ทันพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่ สู่คนพบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วเนาะตอนค่ำๆยามแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพร้อม อ่ากลางทุ่งไร่ทุ่งนา
เขาเขียว
เขียวๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางนี้เพิ่นเฮ็ดนาแซงเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เพิ่นเฮ็ดนาแซงพี่น้องเอ้ยไปคือยามไร่ยามนาโลดเนาะมาทางนี้เนาะ เออหมู่นี่น่ะ ข้าวเขียวๆพี่น้องเอ้ย กำลังดำแล้วนี่เด้เนาะ ถือว่าบ่ได้ อ่ามีเสียงเขียดฮ้องอีกแล้วอ้อแอดอ้อแอดเนาะ
นั่นคืออยู่เนาะ
<laughs> โอ้บรรยากาศเขียว พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าทางบ้านเฮามันแห้งแล้ง อยู่ทางนี้เพิ่นเฮ็ดนาแซงพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ทาง
มี
บ้านดงคันคูเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ มื้อนี้ก็
มีเครื่องเนาะ
ถือว่ามาหา ครอบครัวครอบครัวหนึ่งถือว่า บ่ได้มาตั้งแต่โดนๆเนาะ นับนิ้วก็จนแบบหลายนิ้วเติบเลยเนาะ ห้าหกเจ็ดเดือนแปดเดือนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้เข้ามาหาเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางบ่แสนมาหาทางเอื้อยแหล่เด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นสะพานบุญให้กับทาง แม่จันแม่หยีแม่กิ้วเนาะ อ่าสามท่านพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้ ฝากปัจจัยมาให้ทางบ่แสนเป็นสะพานบุญให้เนาะทางแม่เพิ่นได้ฝากเงินมาให้ทางเอื้อยแหล่เอาไว้ อ่าต่อค่าหืดค่ายา นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปถามไถ่เพิ่นนำกันก่อนอ่าพยาธิพะเยาเพิ่นเป็นจั่งใด <laughs> ว่าว่าพยาธิเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะว่าว่าอ่าโรคประจำตัวเพิ่นเนาะ อ่าโรคประจำตัวเพิ่นตอนนี้เป็นจั่งใดแล้วเนาะอัปเดตอาการให้พี่น้องเบิ่งชมนำกันอีกรอบหนึ่งเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ค่ำมื้อนี้ก็เนาะมากับบ่าวบุญเผยคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนแลงๆ อ่ามาย่างมาเบิ่งกัน <laughs> เข้าบรรยากาศเข้าพี่น้องเอ้ย
เขียดเขียดเขียดน้อยห้องโอ้ยมันบ่เข้าบรรยากาศเนาะ
อื ม <laughs> เออบัดประตูยังมีแต่ต่อเพื่องนี่ก็ยังมีติ เออเพิ่นเพิ่นบ่ได้ปล่อยน้ำเลยเนาะ
เป็นมันฮอดช่วงเด้
อืม ก็ใช้น้ำ น้ำมันบ่ได้ใช้เด้นี่ เนาะ เออ
มีทางโค้งมาเนาะ
เอามีทางโค้งมาอีกบ่ เออ เออ เดี๋ยว โอ้ม่วงติดบ่ม่วงเนาะ มีอยู่ใดนี่ เนาะโอ้ ติดอยู่ ติดอยู่นี่บาดมันใหญ่มันก็หลายแล้วบาดนี่ อืม บ่ได้มาแต่โดนเนาะ สบายดีเด้อ อ่าแต่เพิ่นแต่อุ่นได้อยู่นี่เนาะ <laughs> เออลูกชายตัวใหญ่แล้วบาดนี้
แล้วนี่ลูก
เอ่ อชื่อหยังก่อผู้นี้
ช้าง
ฮะ
ช้าง
สร้าง อืม อ่าอ่าอยู่ทางนี้ก็ได้มันยังแจ้งแสงมันยังแจ้งเนาะมันนั่งอยู่บน อ่าอ่า นั่งนั่งเทิงก็ได้เนี่ย ไปดีไหมตุ๊ อ่าตัวให้ทรงผมมาแล้วบาดนี้ <laughs> เออเป็นไงคือตัดแบบนี้บาดนี่
ตัดแบบนี้มันสบาย
จะสบายเนาะ
อืมมันไม่นะ
<laughs> อืมบ่ได้มาหาแต่โดนแน่เป็นจังไดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ ฮะ
บ่แห้งไปเลย
เอาไว้เนาะ ก็เว้าตาม
เป็นไข้เป็นหนาวนี่แล้ว
นั่นน่ะแล้วเนาะอยู่แบบได้จ้ะ <laughs> เออทับคาตานคือเก่าบ่
โดยเฒ่ากับตาล
เออทับอยู่บ่มื้อนี้ โอ้นี่บ่
คนเฮาก็เอามามื้อนี้
อืมโอ้ยแม่ไปเห็นอยู่ได้นี่พี่น้องเอ้ย กำลังเอามามื้อนี้บ่ต้องได้แช่ก่อนบ่
บ่ทับเลยแหละ
ทับเลยบ่
โดย
เออ อืม มา มายามมาเทื่อใดก็เพิ่นก็ปะอาชีพตัวนี้บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ปะตัวนี้ปะตัวนี้แม่นบ่มีกินบ่ได้เนาะ
บ่มีกินแล้วฝาก <laughs>
<laughs> เออ ยังดีแต่ว่ามีแนวเฮ็ดเนาะ
โดย
ยังดีแต่ว่ามีแนวเฮ็ดเด้นี่ โอ้ทับไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย มันก็อ่อนอยู่เนาะ มาเฮาทับมาเฮาทับแล้วเฮาก็เลือกเส้นน่ะบ่
เลือกเช่นอีกแล้วบ่อันนี้เพิ่นทำมาให้บูเป็นกาบโลดอันนี้
เออเฮาซื้อเอาบ่อันนี้น่ะหรือว่าจั่งใดนี่
จะซื้อเหรอเขาไปเอาเองบอก
เพิ่น เขาเอามาให้ทุบเขาไปเอาเองเขามาให้ทุบ
เอ
กาบละพันกีบ
อ
เฮ็ดพอได้กินนี่แหละ
มีแต่บ้านเอื้อยนี่บ่เฮ็ดภูเขาตาลนี่ ทางนี้น่ะนะ
เขามาทางใดแหละ
เขตเขตทางนี้อะนะ ทาง อืม มันก็ เออต้องโหหลายดีได้พี่น้องเอ้ย เนาะเป็นกาบเป็นกาบอยู่ เพิ่นให้ได้ใดก็เอ้ยเดี๋ยวนี้นะ
อันนี้กาบกาบใหญ่หันกาบละพันกาบน้อยหันกาบห้าร้อยบ่
ทักพร้อมบ่
เจ้าบุบ
อืม
เพิ่นบุบเพิ่นเด็กน้อยแล้วเขาบุบเป็นกาบเอากาบละห้าร้อยกาบละพันกาบใหญ่กะ
อื ม ขออนุญาตนั่งแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
<laughs>
เตียงมันจะสูงนิดนึงนี่เนาะ
สูงเตียง
อ่ะ อ่ะอ่ะเอานั่งแบบนี้ก็ได้สิ <laughs> อ่าเจ้า แล้วทางบ่คำบ่ได้เข้ามาหาบ่เดี๋ยวนี้
บ่บ่ได้เห็น
อื ม อืมๆ เพราะว่าช่วงหนึ่งเห็นทาง แม่ยุ้ยเพิ่นฝากเครื่องมาให้บ่
โดยเพิ่นฝากเครื่องมาให้
เอ่อฝากเครื่องของเขาเครื่องของใช้เนาะ
โดย
อืม เนาะไผซะผู้นี้มาแตะกี้คือบ่เห็น
โอ้ยเพิ่นหาก็มา
ลูกสาวบ่
อันเด้ค่ะ
ลูกสาวผู้นั้นบ่
ลูกหลานเพิ่น
เอ่ออยู่จักคนว่ากันอยู่จักคนอยู่นี่น่ะ
หลายคนน่ะเพิ่นมารวมกันแล้วเด้
เอ่อ หลายคนเนาะ
โดย
อ่าจุ่มกันอยู่นี่เลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
จมอยู่นี่เลยแล้ว
ได้เฮือนหลัง
ผมไปไกลที่ได้เฮือนดีก็คือ
เอ้าบ่ดีบ่นี่น่ะ
บ่
วันนี้แล้วฝนตกป๊บคือเก่า <laughs> ย้านมันหัก
อ่าดีแล้วนี่ก็
โอ้ย
ฝนตก <laughs>
มันตกก็ป๊บ
อ่าเนาะ
ไม่อยู่เฮือนดีหมู่จะคือ
พายุเอาไปตอนนั้นเนาะ แต่ว่าหลังเฮือนได้ล่ะมันบ่เป็นหยังเนาะไอ้เฮือนไอ้แด่เนาะ
โดย โดยเรื่องมันบิดหลังคาคือกันนั่นแหละนี่ก็ไปคือกันละครึ่งหนึ่ง
เออ ซ่อมแซมเอาบ่แต่ก่อนบ่ได้อยู่หลังนี้แต่ว่าบ่แต่ก่อน
โดยชอบ บ่ยังบ่ได้อยู่จักเทื่อหลังนี้ค่ะ
อื
หาก็เฮ็ดใหม่
ม อืมๆ และอยู่นำกันหลายคนมันจั่งม่วน
โดย <laughs>
<laughs> จั่งม่วนหลายคน
บ่เห็นเจ้าแก่ที่ได้เลย
ฮะ จื่อได้อยู่บ่
อืม
ฮะแม่ตู้
บ่เห็น บ่อยากเห็นหุ่ง
ฮะ
น่าจะไม่เห็นมาจะเถื่อไม่เห็นจะเถื่อ
แล้วเพิ่นน่ะ
อ่า
แล้วก็ไปทางไหนวะ
<laughs> เออ โอ้โดนเลยเนาะ มวย
บ่
ฮอดบ่ปี
ฮอดฮอดแล้วปี
ประมาณ เจ็ดแปดเดือนนี่บ่จักบ่
บ่
อืมเพราะว่าช่วงนั้นมาแสนยังแก่เครื่องมาให้อยู่เนาะ
โดย
อ่าประมาณ ช่วงไหนนะ ช่วงยามนาบ่ช่วงหน้าฝนบ่
น้ำยำยำหน้าแซงหรือว่าบางหันโดย
เนาะ โดนเติบเลย
ดน
เป็นจั่งใดจ้ะเอื้อยอาการ
นะ ก็
อาการซุมื้อนี้ ได้ต่อยาอยู่บ่
คือเก่าหั้นแหละต่อคุมื้อคุเดือนหั้นแหละเพิ่นยังบ่ได้ให้ยายังบ่ได้ยาหยังยังให้ไปปกติอยู่
อืม อืมปะบ่ได้เนาะ
ป้าบ่ได้
ต้องกินยาตลอดเลย
โดยต้องกวดคุเดือนเช็กคุเดือน
อืม
หยังน่ะ
ต้องได้เช็กตลอดเลยเนาะ
โดย โดย
อ่ายังดีเด้เรากินกินยาก็ยังพออยู่เนาะ
โดย
อ่ากินยาก็ยังห่วยบ่มีไข้มันก็เป็นอุกอยู่ได้ตัวนี้เนาะนี่มีต่อตัวยากินก็ยังว่าเรา
โดยก็ปก
พอได้ไปได้มาพอได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้
ใช้ชีวิตปกตินี่แหละ พอได้ไปก็บ่เมื่อยปานใด
อืมก็ดีแล้ว เออกินกินยาแล้วก็
โดย
ใช้ชีวิตปกติได้เนาะ
โดย
อืมโดยโดย
หนักต่อยานี่แหละ บ่มีเงินนี่ค่ะ
อืม
บางเทื่อก็
อื
ท้ออยากถอยเรือนแล้ว
ม
ไปมันก็ใช้รายจ่ายล้านปลายเดี๋ยวนี้
เดือนหนึ่งเท่าใด
ใช้จ่าย
เดือนละล้านปลายเนาะ
โดย
อืมแต่ละเดือนนี่ล้านปลายล้านปลายเนาะ
โดย
อืม
ท้อคือกันแหล้วบางเทื่อก็สู้บ่อยากไหว เมื่อย
อืมบางเทื่อเราเมื่อยเราก็บ่ได้หาเราก็หาอยู่มันบ่ทันเนาะ
ท้อ โดย มันนั่งบ่ทันแหน่ซื้อข้าวแหน่ลางเทื่อ
คือทับนี่ก็ อืม
นั่นอันนี้แหน่
ซื้อ
อยู่นำบ้านเมืองเพิ่นก็เสียแวกบ้านการเมืองแหน่
อื
บ่ทันลางเดือนก็อยากหยุดผัดย้านเป็นไปคือเก่า
ม
หยุดบ่ได้
อื ม
แล้วก็เอาเงินเพิ่นมาก่อน เอาเงินหัวหน้านายหน้าเพิ่นกัปตันนี่มาก่อน
เราก็เฮ็ดให้เพิ่นบัดนี้เนาะ
โดยทยอยเฮ็ดให้ใช้หนี้เพิ่นบัดนี้
อื มเฮ็ดจนสมบูรณ์เลยบ่จนแล้วเป็นก้านได้บ่
บ่แหล้ว แล้วเป็นกาบนี่แหละเพิ่นเอามาให้ก็ได้ทับ เพิ่นบ่ มื้อใดบ่มีก็บ่ได้ทับ
อืมโดยโดยอาเนาะอ๋อจะเฮ็ดไปเรื่อยๆหั้นแหละเนาะ
โดย
<laughs> แล้วกินข้าวแลงบ่ทางนั้นแล้วยังกินข้าวแลงบ่นี่
สู้ไปเรื่อยๆแหละ จัก <laughs> เพิ่นได้กินหยังบ่ได้กินหยังมื้อนี้
อืมชิ้นแห้งปลาแห้งเพิ่นฝากมาให้เบิดแล้วบ่ประตู
โอ้ย แต่เฮิงเพิ่นก็บ่ได้มาหลายเดือนแล้วเด้
อืม เบิดแล้วเนาะ <laughs> โอ้ไก่ขึ้นคอนแหละโอ้ยเนาะเออ
โอ้ ค่ำเติบแล้ว
อืมลูกชายเพิ่นไปไสซะเดี๋ยวนี้เพิ่นเข้าโรงเรียนอยู่บ่
เข้าก็บ่อยากไปเลยเดี๋ยวนี้ ร้ายก็บ่อยากไป เมื่อยย่างรถถีบก็บ่มี
อืม
เพิ่นว่าบ่อยากไป
ไกลบ่
ไกลบ้านใหญ่บ้านไกลมาพู้นแหละ
อืมขี่เป็นอยู่บ่รถถีบ
เป็น
อืมต้นมะม่วงหยังนี่ม่วงซอบ่นี่
หม้องไข่อันนี้
ม่วงไข่โอ้เป็นไวเนาะว้าบัดเพิ่นติดนี่บ่ได้ธรรมดาเดะนี่อืม
หล่นเรือนละเขียวมันหล่นลงมานี่
มันเป็นต้นหอมมันใหญ่
ก่อนค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะแฮ่งค่ำแฮ่งมืดแล้วเดะนี่ได้เราสิบ่เห็นหุ่งเนาะ
โดย
อ่าพอดีว่าเอาเงินมาให้เนาะมื้อนี้
โดย
บ่ได้มาแต่โดนพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเก่าหั้นแหละเนาะ
โดย
อ่าแม่จันแม่ยีแม่กิ้วเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้คือเก่าเด้อเด้อ
โดย
ถือว่าทางแม่เพิ่นก็ยังอ่าบ่ปะบ่ถิ้มเนาะยัง
โดย
คิดเห็นยังอยากชดช่วยทางเอื้อยแหล่อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ชื่อเพิ่นอันนี้ <laughs> อะไรเบิ่งก่อนนับเบิ่งก่อนเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่า หกพัน สองแสน ห้า เท่าใด สองแสน ห้าหกเจ็ดห้าสิบเจ็ดพันเนาะ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หกพันบาทกับ
หกพันบาทก็อีกสองแสนห้าสิบเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
อ่า เป็นจั่งใดเนาะ เอาเด้อเด้อ เนาะทางแม่เพิ่น
โดย
ฝากเงินมาให้อ่าทางเอื้อยแหล่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่า เด้อเด้อเนาะทางเอื้อยเพิ่นได้รับแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
ไว้ต่อคือต่อยาคือเก่านั่นแหละเด้อเด้อ
โดย โดย
อ่า <laughs> เอาขอบคุณขอบคุณทางแม่เพิ่นเลยเนาะ
และ โดย
อยู่ทางฮ่องกงพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย โดยโดยขอขอบ
อืมก็
โดย
คุณเด้
คุณเป็นกว้างเป็นกว้างเป็นหักเป็นมือเป็นร่ำเป็นรวย
อ สิเบิ่งผู้ข้าแหล้วบ่ปะบ่ถิ่มนั่นแหละ
อืม บ่ปะบ่ทิ้งเป็นเบิ่งเป็น
โดย
อ่า
แยง
เพิ่นกว้างเพิ่นควาง <laughs> โดย
อืม มันร่ำเป็นรวยขึ้นกว่านี้อีก
โดยพอๆกันตอนค่ำมื้อนี้กันเนาะ
โดย โดย
<laughs> จริงๆแล้วก็ทางแม่เพิ่นฝากเงินมา แต่โดนได้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีว่า
เจ้าก็ให้กว้างให้กว้างให้หั่งให้มีเห็นบ่ให้ร่ำให้รวย
บ่ได้เข้ามา โดย โดยโดยสาธุอยากรวยอยู่เป็นตู้เอ้ยน่ะคือนั่นรวยแท้เฮ็ดจั่งใดจั่งสิรวยนี่ฮะ คือหายากแท้เงินนี่บ่
เมื่อบ่แลงก็ให้ถูกเลข <laughs>
ฮะ คือหายากแท้เงินนี่แม่ตู้
ว่าก็จะคือเก๊คือคือกูกับผู้คือเนาะเก้าล้านสิบล้าน
เออบ่แบ่งกันแน่เนาะ
บ่แบ่งแนวอะ
อืม
เออบ่แบ่งมาพี่แน่เนาะ
อันนั้นไงจังว่าพ่อแบกนั่นแหละนั่นเขาว่า
<laughs> เออแบ่งมาทางนี้แหน่เพราะพอได้รวยนำนี่เนาะ
อืม อืม
บ่รวยก็เอาส่ำพอ เออส่ำพออยู่พออยู่แบบพอเพียงก็ก็พอใจแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
อันนั้นไงว่า เขาเจ้าร่ำรวยคือหกล้านเจ็ดล้าน
ตู้ซื้อเลขอยู่บ่แหละ
บ่
อ่า
ตู้ไว้ซื้อเลขก็จะถึกเลขบ่ถึกแล้ว
โอ้ยอยากรวยอยากรวยปานใดก็บ่ได้รวยดอกเดี๋ยวนี้เลขก็บ่ซื้อ
รวยกับรวยกับคำคือกับแขนหนึ่งสองแขน
ขับ
<laughs> บ่
บ่ได้ซื้อได้
กัน
บ่รู้บ่ซื้อก็พยายามซื้อก็ให้ให้ถูกแน่เนาะ
ใช้เนาะ
เออพ่อซื้อ
ซื้อซื้อเทื่อหนึ่งสองเทื่อก็ปล่อยจะโดนได้เนาะ
อืม
<laughs> อ่า โอ
บ่เคย้ซื้อ
ย
ถึกเลขอีกแล้วมื้อนี้ตู้
อืม
หือ
ถึกอีกแล้วมื้อนี้เลขอะ
อยากถูกเลขกันแล้วมื้อนี้เออ
โดย
<laughs> กลัวถูกเลขอีกพู้นแล้วเนาะ เออ พี่น้องเอ้ย เอาดีใจนะเว้ยเพิ่นเอาไว้ใช้จ่ายค่า ค่ายาและเลยเด้อ
โดย
นั่นแล้วค่อยจม
อ่า
เบาแสงคือบ่เห็นจะสิได้แล้ว
อืม
จมอยู่แล้วค่อยนอนกลางคืนก็คือเออก็เองว่ะ
เออ
บ่เห็นไกล
อืมบ่เห็นไปทางไหนก็คือบ่พอว่ะ
เออ
แต่เก่าก็ยังเห็นเราเคี้ยวไปว่ะ
เดี๋ยวแนวอยู่แต่เฮือนเนาะบ่เห็นแล้ว
บังไว้เบิดบ่
<laughs> ก็ไปคือเก่าหั้นแหละแม่ตู้เอ้ยไปไปไปคือเก่าแหละแต่ว่าเราบ่ได้มาทางนี้อะนะ ไป แต่บ่ได้กลายมาเส้นนี้ส่วนหลายก็มีแต่ไปเส้นนั้นบางทีก็ไปพู้นไปพี้ไปคือเก่าหั้นแหละปกติคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราอะ
โดย
ถ้าคือซี้แหละเนาะคันคือว่าทางผู้ใหญ่เพิ่น ฝากเงินมาให้ซี้นะเนาะ อ่า ก็เราก็นำมาให้เนาะคือทางแม่จันแม่ยีแม่กิ้วเพิ่นซี้แหละนี่เพิ่นก็ยังบ่
ความเป็นความเป็นหักเป็นมีเป็นร่ำเป็นรวยเป็นบึ้งเป็นแยงเจ็บโชว์เพิ่นก็บึ้ง
ลืมเนาะบ่ปะบ่ถิ้มพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยัง อ่าซื้อเอ้ยเพิ่นก็ยัง
ก็ว่าเช่า
อ่าฝากเงินฝากคำมาให้ทางเอื้อยเพิ่นพอได้
โดย
อ่าใช้จ่ายเนาะ
โดย
อ่า ให้ครอบครัวไปพี่น้องเอ้ยก็พอได้บรรเทาไปเนาะ
โดย
อ่าดีมุกดีใจนำเด้อเด้อ
โดย
อ่าโดยโดยเบิ่งเบิ่งสิไปเอานั่นมาให้ก่อนลืมเลย มันเผามาให้ก่อน
เย็น
ซื้อมันเผา ลมเนาะมื้อนี้เนาะมื้ออื่น
ลม
ล้ม
ขออนุญาต
หนาว
มือล้มแห้งแห้ง
หาไมค์นะ เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนอยู่เนาะ <laughs> เออ เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนอยู่พี่น้องเอ้ย เมา ซื้อมันเผา โจรคำ ฮะ <laughs> เออเอาคือหมอโคมเนาะได้ดอกเนาะ อ๋อโธ่
คนน้อย
อืม
เป็นนำหลัง นำหลัง
โอ
น้ำห้ลังแหละ
ผู้ผู้ใหญ่แล้วบ่นี่
โดยผู้ใหญ่
เออคือผู้น้อยลงกูเก่าแล้วบัดนี้ผู้ใหญ่กะ ผู้ใหญ่คือผู้น้อยนี่
ยืนห่างแล้ว
<laughs> เออเ
เข้าโรงเรียนก็บ่อยากเข้า
เอ
ลย
อ
ไปกันกินเนาะ
เออว่าบ่บ่มีอาชีพว่ะ
อืมบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ผู้นี้กะ
ไปแล้วก็ย่าอีก
อ่า ไปแล้วก็ย่ามันก็บ่เป็นแล้วการอ่านหนังสือบ่เป็นแล้วเนาะ
ก็บ่เป็นชื่อ
<laughs>
ไปใช้ก็ คำพ้นกือนะ
เออน้ำในคลองคือบกแท้บัดนี้เอ้ย
เอาไปเป็น
อัดของ
อ้าวเราสิใช้ใช้บัดน้ำ
เขาเจ้าอาจ เขาก็ปล่อยมา
ใช่ยังลำบากอยู่ยังหลายมื้อเลยเป็นทิศพู้นแหล้วเพิ่นจั่งสิปล่อยมาอีก
เอ อ บ่ น้ำในทางทุ่งนาก็เริ่มแห้งแล้วเนาะเขาเจ้า
อืม
โดย
ลำแต่โดนแล้วบ่นี่
ตามของงานบก
พุ่นแหละหว่างเดือนสองนี่แหละ
เออ
โดย
แม่ว่าซั่น
มาใหญ่มาลูกมา
ลูกไผลูกลูกลูกทางเอื้อยเพิ่นนี่บ่
หลานสาวเนาะ
ดานบ่
เยย
เออ <laughs>
หาคน
พุ่นน่ะโอ้ยคือมักม่วนเนาะ
เอ้ย
โอ้ยได้ยินเสียงเพลงสิก็ยอดจังใหญ่เลย
พ่อนพ่อนเพิ่นเบิกอ่ะพ่อน เออเออ
พ่อกินกันนี่ให้กินให้กินได้
<laughs> ข้อยเป็นคนมักม่วนเนาะ
นี่บ่ให้กินได้นี่
เออ
เอาพรดูลูก
เด้งเด้งเด้ง เด้งไว้เด้งเด้ง
เสียงเพลงมาแต่ไสล่ะบาดนี้
เออเพิ่นกายเมื่อวาน
อ๋อ ม
จังได้แล้ว
ก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังคือเก่าพี่น้องเนาะบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง
อ่ะ
คือเก่า
โคมนะพูดมาโคมแล้วบัดนี้
บ่เป็นหยังดอกเนาะบ่ได้มาหาแต่โดนก็
โดยลูกใหญ่
ทางแล้วก็เออไง
อยู่ดีมีแรงคือเก่าใครกลัวโอ้มาแล้ว
เออ
โอ้ยบ่สบายเป็นนั่นเป็นนี่ <laughs> ก็บ่คักปานใดแหล้วเนาะ
โดย
เออมาอันโดนมาหาเทื่อหนึ่งก็เห็น สดใส
อืม อย่าดีๆลูกอยู่ดีๆเว้ย
อืม อืม
อืมดี
เห็นแกกินนี่กินเบิ่งดูหะ
ดีเอาได้ไหมลูก
กินเป็นบ่
เอ้ย
เออจักจักเดือนแล้วหะ
ปีปลายแล้วบ่
ปีปลายบ่
โดย
เออปีปลาย เออเว้าเป็นแล้วนี่
เราเป็นแล้ว
เออเว้าไวเว้าไวเนาะ
เอิ้นแม่ใหญ่ โดย
เว้าเป็นไวเนาะ
โดย
อ่าบางคนนี่สองสองพู้นแหล้วจั่งว่า <laughs>
เว้าเป็นเลยหาย่างหอบบูดอยู่นำ
เออแกะก่อนครับแกะออกก่อนฉีกฉีกออกก่อน
ทำไมใหญ่เพิ่นไปใช้ผักไว้นำโอ้ยไปห้องไว้ทีบแต่
อืม
นั่นนะ
อืมๆ
ให้แม่ให้อ้ายจิกมาชอจิก
<laughs> ไปซะมีแต่จั่งซั้นเด้อเอ้ยเด้อ
โดยดีมีแฮงเดินทางก็ให้ปลอดปลอดภัยนะลูกเนาะ
อ่ามาโดนๆมาเยี่ยมเทื่อหนึ่งก็อยู่ดีมีแรงก็ดีใจนำ มื้อใดมื้อหน้ามื้อในคันมีโอกาสก็สิเข้ามาใหม่เนาะ
โดย โดยโดย
เข้ามาเยี่ยมใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
<laughs> ถือว่าทางเอื้อยเพิ่นก็ คือเก่าทุบกับกับตาลคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ทันเก่าแล้วได้นำมันนี่แน่
<laughs> พอได้เจือจุนครอบครัวไปเนาะ
ถามว่าทันบ่ก็บ่ โดยก็บ่ทันดอกว่าทันกันรายได้บ่ได้
อืม ใครกลัวเราบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ
ใครบ่มีแนวเฮ็ด
อ่ามันเป็นงานเฮ็ดอยู่ในบ้านเด้นี่เนาะ
โดย
บ่ได้ไปทางใดอะนะก็เออเฮ็ดไปซี้นะ
โดย
เฮ็ดอยู่เรือนอยู่ชานเราเอง
อืมอืม ขอบใจเพิ่นแม่แซ่บ
ใครกลัวเราออกไปเฮ็ดอยู่ข้างนอกแซ่บบ่หำแซ่บบ่เออเอ้าผู้หญิงบ่
<laughs> ขอบใจเพิ่นแม่ลูก ผู้หญิงจ้ะขอบใจไหมลูกขอบใจได้ไหม
<laughs> ผู้ชาย
ขอบใจเด้อชาวว่าแม่
<laughs>
ถูญาไว้ ถูญาเป็นบ่
เออ โอ้ผมเพิ่นบ่ทันได้ยาวเนาะ
โดย
<laughs>
<laughs>
เออเอาโอเคเด้อเด้ออยู่ดีมีแรงเด้อเนาะ
โดย โดย
อ่าเดี๋ยวสิมาหาใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้มันก็ค่ำมืดแล้วเด้เนาะไปเดินทางเมือเราบัดนี้ <laughs> เลย <laughs> ไปค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทางเราก็สิได้เดินทางกลับบัดนี้เนาะพบพ้อกันใหม่มื้ออื่นพู้นแหละอยู่ เรือนของประตูโจยตอนเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็สิเริ่มเดินทางกันแต่เช้าอยู่เนาะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลำลาไปก่อนแล้วขอบคุญขอบคุณทาง แม่จันแม่ยีแม่กิ้วเนาะที่ว่ายัง คิด อ่า เฮาคิดถึงเนาะที่ว่ายังบ่ถิ้มบ่ปะทางเอื้อยเพิ่นที่ว่าเบิ่งแยงเพิ่นมาโดยตลอดเนาะฝากเงินฝากคำมาให้ อ่า โดยตลอดพี่น้องเอ้ยไปต่อเฮ็ดไข้ขายยาขอบคุญขอบคุณทางแม่หลายเด้อแม่เด้อสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสำบายดี